พี่อาร์ตครับแล้วการแบบว่าเตรียมควายเตรียมควายไปประกวดเหรอพี่พี่อาร์ตเป็นคนดูแลนี่คือต้องเตรียมยังไงมั่งครับพี่
ก็ดูแลในเรื่องหญ้าอาหารฟางครับดูแล
อืมคือ
ไอ้ดูแลให้เต็มที่ครับ
ให้เขากินกินอิ่มใช่ไหมพี่
ใช่ให้ใช่ให้เขากินอิ่ม
แล้วแล้วแล้วเรื่องมีส่วนอาหารเสริมแล้วพี่มีมี
อาหารเสริมก็จะเป็นพวกอาหารอาหารข้นเนี้ยครับ
อืม ก็คือก่อนที่จะไปเตรียมตัวไปงานก็คือ ให้เขาได้แบบว่า
ใช่
สมบูรณ์
ใช่ครับให้สมบูรณ์ให้ผ่อนคลายครับไม่ให้เขาเครียดเกินถ้าเขาเครียดเกินเขาก็จะเหมือนแบบ ขดขดตัวเลย
อ๋อ ก็คือพี่อาร์ตเป็นคนเลี้ยงดูแล้วก็ส่วนส่วนพี่ออฟจะเป็นคนจูงไปงานใช่ไหมครับพี่
ใช่ ใช่ใช่ใช่
แล้วผมเห็นนี่แต่ละตัว คือแบบว่าสมบูรณ์มากเลยเนี่ยครับพี่
อ๋อ
คือเราปล่อยนอนน้ำปกติใช่ไหมครับพี่
ใช่ก็เลี้ยงตามธรรมชาตินะครับมีธรรมชาติบ้างมีบำรุงเขามั่งเงี้ยครับ
อืม เราเรา
ก็ หมั่นฉีดยาถ่ายพยาธิให้ตรงเวลาอะไรประมาณนี้ครับเพราะเขาก็ต้อง ดีจากข้างในก่อน
อ๋อ
ถึงมาข้างนอกเงี้ยครับ
พี่อาร์ตครับก่อนก่อนที่สมมุติว่าเราจะมีงานประกวดอีกห้าเดือนแล้วเราควรจะเตรียมตัวก่อนหน้านั้นประมาณกี่เดือนครับพี่
ครับ ก็ประมาณเดือนกว่าๆใช่
อ๋อคือ เดือน สองเดือนเดือนหนึ่งนี่คือเริ่มเตรียมตัวได้แล้วใช่ไหมครับพี่
อ่าใช่ครับพอรู้ว่ามีงานประกวดเริ่มเตรียมแล้วครับ
เราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับพี่
ก็จะดูแลควายเป็นพิเศษหน่อยก็ อย่างก็จะดูปล่อยลงเรือนให้เขากินหญ้า
อืม
หาอาหารให้เขากินอย่างเงี้ยครับ บำรุงเขา
แล้วมีมีการฝึกไหมครับพี่
การฝึกส่วนมากจะ ถ้าควายจะฝึกได้ก็อายุเขาก็ต้องได้เหมือนกันเพราะไม่งั้นเขาก็ไม่ฟังเหมือนเดิม
อ๋อคือต้องต้องได้อายุด้วยใช่ไหมครับพี่
ใช่ ใช่อายุด้วย
แล้วอย่างควายเด็กนี่ก่อนที่พี่ออฟจะเอาไปจูงนี่คือ พี่อาร์ตก็มีหน้าที่ดูแลอย่างเดียว
ใช่ครับก็มีฝึกมั่งมีจูงพาเขาเดินรอบ
อ๋อ
สนามหญ้ามั่งอะไรประมาณเนี้ย
จูงเดินเล่นใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่เหมือนให้เขาคุ้นเคยกับคนนะครับ
อื
เพราะสัญชาตญาณควายจะจะถ้าเลี้ยงธรรมชาติจะไม่ไม่ค่อยคุ้นกับคน
ม ก็ต้องให้เขามีความคุ้นเคยใช่ไหมครับพี่นี่คือเป็นสูตร
ใช่ใช่ใช่ ก็เหมือนมอบมอบความรักให้เขาอะครับ
อ๋อคือละ เวลาเขาไปที่งานเขาจะได้รู้สึกว่าอยู่กับเราอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ถูกครับถูก คือถ้าอยากประกวดอยากเชื่องก็ต้องเลี้ยงด้วยความรักด้วย ใส่ใจเขาไงครับ
อืม ใส่ใจเอาใจใส่ใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่
นี่คือที่ทุกคนกำลังเห็นนะผมที่พี่อาจารย์ออฟหรือพี่ออฟเราตามงานประกวดนะครับผม ที่จูงควายเข้างานประกวดนี่นะผมคนดูแลก็คือพี่อาร์ตนะผมเป็นน้องชายพี่ออฟใช่ไหมครับพี่
ครับใช่
อืมเป็นคนดูแลควายก่อนที่อาจารย์ออฟจะจูงเข้าสนามนะผม โอเคครับพี่
ครับ
เดี๋ยวขอชมอีกสองตัวหน่อยครับพี่ แล้วตัวตัวนี้ล่ะพี่เป็น ได้ได้มาจากไหนแล้วพี่
ตัวนี้ได้มาจากลีนานีฟาร์มครับเขาใหญ่
ชื่อชื่อน้องอะไรเหรอครับ
นี่ชื่อน้องขวัญใจครับ
น้องขวัญใจ
ขวัญใจนี่เป็นลูกแก้วฟ้า
ลูกแก้วฟ้าแล้ว
ใช่
แม่เขาแล้วครับพี่
แม่เขา
โอ้โห
ผมไม่ทราบชื่อครับแต่เป็นน้อง หงหงสยามหรือหงมหาครับ
โอ้โหยาวมากเลยครับพี่
ที่เป็นที่พี่บินขายไปห้าล้านสามครับ
อ๋อที่ได้แกรนด์แชมป์พระราชทานใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่ครับตัวนี้เป็นน้อง
เป็นน้องเขาเลย
ใช่
โอ้โห
แต่เป็นคนละพ่อจะเป็นพ่อแก้วฟ้าตัวนี้
ยาวมากนะผมตอนนี้น้องอายุกี่เดือนแล้วพี่
ตอนนี้ จะเข้าสองปีครับ
เขาจะ
ประมาณปีเก้า
ส่วนสูงเขาอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ตัวนี้ประมาณร้อยสี่สิบหน่อย
โอ้โหแต่โครงดูโครงนะผมดูโครงดูลำตัวนะผม โอ้โห
ๆตัวนี้จะเด่นเรื่องลำตัว
พี่อาร์ตดูแลยากไหมครับควายในคอก
ไม่ครับช่วง ถ้าเราเลี้ยงแบบรุ่นใหม่มันก็ไม่ค่อยยากครับคือมันสบายกว่าด้วย
อืม
คืออย่างสมมติกลางวัน เราคนเลี้ยงเราก็ได้นอนด้วยไงครับ
อ๋อก็คือเช้าเย็นอย่างเดียวใช่ไหมครับพี่
ใช่ ใช่ครับเช้าเย็นเราจะเหนื่อยช่วงช่วงเช้าเย็นแค่นั้นแหละช่วงกลางวันเราก็นอนกับควายไปเลย
อืม
บางทีเราก็หาออก ออกนอกได้ไปหาดูควายอะไรเงี้ยครับได้
ก็คือมีเวลาว่างใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่ เลี้ยงควายสมัยนี้มันมันสบายกว่าสมัยก่อน
ก็
สมัยก่อนเขาจะแบบเดินตามควายไงครับ
ทั้งวันเลยใช่ไหมครับพี่เมื่อก่อน
ใช่ทั้งวันเลยเข้ามาทีก็มืดสองทุ่มนะครับ
อืม
สมัยนี้ไม่ต้องแล้วแค่เหนื่อยแค่ช่วงเช้าเย็น แล้วยิ่งเกษตรกรยุคใหม่เขายิ่งพัฒนาในการปลูกหญ้าก็ยิ่งสบายไปใหญ่
ก็คือไม่ต้องพาจูงไปกินหญ้าใช่ไหมพี่คือ
ใช่ใช่ ใช่ไม่ต้องหาเลาะอะไรประมาณนั้นครับ
เช้าก็ตัดเย็นก็ตัดอย่างเดียวเลยแม่ครับผม
ใช่ใช่ มันสบายตรงนี้ครับ แล้วต้นทุนในการขายก็ได้เยอะกว่าพวกควายอันนี้ด้วย
ได้ควายเยอะกว่าควายเนื้อใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับเยอะกว่าควายเนื้อ
อืม
นี่มาจากทางอีสาน
กี่ปีแล้วเหรอครับพี่ตัวเนี้ย
ตัวนี้ลูกสองในท้องครับ
อืม
ตอนนี้ท้องเทพิทักษ์อยู่
ท้องเทพิทักษ์นะครับผมโอ้โหอันนี้เขาสูงประมาณเท่าไหร่เหรอพี่
ใช่ ประมาณเฉียดร้อยห้าสิบ เกือบเกือบ
อืม
อาจจะประมาณร้อยสี่สิบเก้าอย่างเงี้ยครับเกือบร้อยห้าสิบ
อันนี้ก็คือนำเข้ามาเป็นแม่บล็อกเหรอพี่
ใช่แต่อันนี้มีสายเหมือนกันไม่ตัวนี้มีสายเหมือนกัน
สาย
เป็นเพชรอุดร
อ๋อสายเพชรอุดร
ใช่
เป็นสายเพชรอุดรตอนนี้ท้องเจ้าเทพิทักษ์กี่เดือนแล้วพี่
ตัวนี้ได้ประมาณ เจ็ดแปดเดือนครับไล่ๆกับแม่ดาวครับ
อ๋อ
นี่ก็ได้มาจากพี่บินเหมือนกัน
อืมก็คือ พี่บินเป็นคนหาให้ใช่ไหมครับผมเป็นคนแนะนำใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่ ใช่แนะนำแนะนำให้
โอ้โหแต่ละตัวนี่ สุดยอดมากครับ ให้ดูเล็บขานะผมอ่างดีนะผม โอเคครับพี่ พี่พี่อาร์ตครับแล้วตัวนี้คือจักกาลเกตไหมพี่
ใช่ใช่ครับของพี่อาร์ม
พี่อาร์ตแม่นี้ชื่อแม่อะไรเหรอครับพี่
แม่นี้ชื่อ เดี๋ยวลืมชื่อไว้เยอะจัง วันใหม่ชื่อวันใหม่
โอ้แม่วันใหม่
ใช่
อืม โอเคครับพี่เดี๋ยว พามาชมเจ้ากาลเกตเหรอครับพี่ กาลเกตนี่เป็น ของพี่อาร์มใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับของพี่อาร์ม
อ๋อเจ้าอาร์มท่าน
แก แกไม่ค่อยมีเวลาทำประกวดก็เลยมาฝากทำประกวด
อืมเอามาฝากให้พี่ออฟจูงแล้วก็พี่อาร์ตดูแลใช่ไหมครับผม
ใช่ครับใช่ มาลงมา นี่
กาลเกตนี่เราจะเห็น พี่ออฟเอาไปหลายสนามไหมครับพี่
หลายสนามครับ
อืม
แต่ควายมันยังไม่ได้อายุเลยมัน
ประมาณกี่ปีเหรอพี่น้องกาลเกต
จะชนสองปีครับ อายุประมาณ
นี่ครับผม พี่อาร์ตก็เป็นคนดูแลควายในคอกนะครับผม
ลง
โห น้องกาลเกตนี่เกิดจากแม่ไหนแล้วพี่
แม่ <laughs> ฟาร์มมันอยู่ทางอีสานนะครับแต่ผมไม่ทราบชื่อแม่
อืม แต่เป็นของพี่อาร์มสจอาร์มท่าเรือเรานะครับผม
ใช่
โอ้โหตอนนี้สูงเท่าไหร่แล้วพี่
ร้อยห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองครับ
โอ้โห ตอนผมมาตอนแรกร้อยสี่สิบกว่าใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ครับ
โห เดี๋ยวผมน้องกาลเกต สองปีเท่าไหร่นะครับพี่อาร์ต
สองปีพอดี
สองปีเต็ม
ใช่
ขายาวนะผม สวยมากเลยนะผม คือพี่อาร์ตจะทำให้เขาโตอย่างเงี้ยคือ เขาโตด้วยพันธุกรรมใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับเขาโตด้วยพันธุกรรม ก็ใช่
การเลี้ยง การเลี้ยงดูแลก็มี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 ส่วนใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับมีส่วนครับดูแลเขามีส่วน
อืม ส่วนมากพี่อาร์ตจะเน้นอะไรบ้างครับพี่หญ้า
หญ้าอาหารฟางก็ก็ครบเขาอะครับครบสูตรเขาอะ
ก็คือครบสูตรแต่หมั่นดูแลเอาใจใส่
ใช่ ใช่คือไม่กินให้เขาขาดนะครับเขากินได้เขากินไปเลยครับ
อ๋อ คือกินถ้าเกิดกินได้ก็กินให้เต็มที่ไปเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ ใช่ถูกครับ
โอ้โหเลี้ยงควายดีมากเลยนะผม
ถ้าควายควายจะใหญ่ได้ก็ต้อง จากภายในก่อนดูแลภายในเขาสมบูรณ์
คำคำว่าดูแลภายในนี่
ก็ดูแลในเรื่องยาครับเหมือนเหมือนคนเราครับมียาบำรุงมียาอะไรครับ
อ๋อ วัคซีนถ่ายพยาธิอย่างนี้ใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่ใช่ครับ
ถ้าข้างในเขาสมบูรณ์สุขภาพแข็งแรงข้างนอกก็ดีใช่ไหมครับผม
ใช่ ใช่ครับ ใช่ก็เริ่มสดใสมาเรื่อย
โอ้โหนี่ น้องกาลเกตนี่คือเป็นลูกพ่อพ่อพ่อไหนนะพี่
ๆข้าวเจริญครับ
อ๋อก้าวเจริญ
ใช่
พี่อาร์ตครับแล้วแม่ลูกคู่สุดท้ายแล้วผมคู่นี้นะครับ
แม่ลูกคู่นี้จะเป็น พ่อก้าวเจริญ
อ๋อลูกก้าวเจริญ
ใช่
แล้วแม่แม่เขาแล้วพี่
แม่เขาก็ สายบ้านๆเลยครับ แม่เขาจะร้อยสี่สิบกว่าสี่สิบสอง
แม่เขาชื่ออะไรเหรอพี่
แม่เด่นนภา
เด่นเด่นนภา
เด่น ใช่ชื่อเด่น แม่เด่น
โอ้โหดูลูกเขากี่เดือนเหรอครับ
ลูกเขาก็จะได้ไล่กับแม่ลูกแม่ดาว ประมาณเก้าเดือนกว่า
โอ้โห ตอนนี้น้องเขาสูงประมาณเท่าไหร่อะพี่ใน
ก็ประมาณร้อยสามสิบหน่อยๆครับ
อืม
ก็สามสิบเกือบสี่สิบอะครับเพราะว่า ขวัญมหานั่นก็จะร้อยสี่สิบสี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดสี่สิบสอง
โอ้ อันนี้เป็นแม่
แม่เด่นครับแม่บ้านๆแต่ก็แฝงด้วยโครงสร้าง
บ้านๆเหรอ แม่บ้านๆนะครับโอ้โห โครงสร้างใหญ่มากเลยครับพี่
ใช่ครับใหญ่ยาว
โอ้โหแล้ว นมนมของดีด้วยครับผมรังนม ตัวนี้ไปได้มาจากไหนล่ะครับพี่อาร์ต
ตัวนี้ พี่บินเหมือนเดิมครับหาให้ใช่
พี่บินก็แนะนำใช่ไหมครับพี่
ใช่แนะนำครับพี่บินแนะนำ
อืม ดูโครงสร้างใหญ่
เพราะว่าควายแถวภาคกลางมันไม่ค่อยมีครับ
มาจากอีสานใช่ไหมครับพี่
ใช่เพราะควายแถวบ้านแถวจังหวัดภาคกลางมันไม่ค่อยมี อยู่แล้วครับเพราะว่ามัน มันหายไปหมดแล้ว
หายก็คือก็เริ่มเริ่ม
ใช่ใช่
เริ่มมา
เหมือนเริ่มใหม่ใช่ แต่เมื่อก่อนเยอะ นี่จะเป็นแม่เด็กท้องแล้วท้องเทพิทักษ์
ท้องเทพิทักษ์กี่เดือนเหรอเนี่ย
ตัวนี้ ประมาณห้าหกเดือน
อืม
ห้าถึงหกเดือน
นี่นะผมผลงานเขา ควายสำหรับมือใหม่นี่คือตัวเห็นตัวใหญ่อย่างเงี้ยควายงามดุไหมครับพี่ การดูแลเลี้ยงดูสำหรับพี่อาร์ตนี่ถ้าเกิดพูดถึงคนที่จะเริ่มเข้ามาเลี้ยงควายใหม่ๆเนี่ยครับพี่คือมันยากไหมครับพี่
ครับ ควายเอามาจากบ้านๆ เรื่องการขับถ่ายการอะไรเงี้ยเขาจะยังไม่ เขาจะเอายังเอานิสัยควายเนื้อมาใช้อยู่
คือยังไงเหรอครับพี่
คือขับถ่ายไม่เป็นเวลาเมื่อก่อนผมเป็นคนที่ไม่ชอบควาย ตั้งแต่
เป็นยังไงเหรอพี่ขอเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
คือตอนนั้น